ตอนนี้ผมอยู่ที่อพวชนะครับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับที่ รังสิตคลองห้านะครับใครที่เคยมาแล้วเนี่ยวันนี้พาท่านมาดูการจัดงาน World Puppet Innovation Festival นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็งานนี้เป็นงานที่ที่เรียกง่ายๆว่าเทศกาลหุ่นโลกนะครับ สองพันยี่สิบสี่ จัดวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับภายในงานนี้ก็จะมีการจัดแสดงนะครับเทศกาลแล้วก็การจัดแสดงโชว์หุ่นจากต่างประเทศรวมทั้งประเทศไทยทั้งสิ้นถึง สิบสาม ประเทศด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่นตุรกีนะครับญี่ปุ่นเมียนมาแคนาดานะครับหลากหลายประเทศมากแล้วแต่ละประเทศเนี่ยหุ่นการแสดงหุ่นเนี่ยก็มีความแตกต่างกันมีความน่าสนใจที่แตกต่างกันมีความสนุกมีความสวยงามที่แตกต่างกันเพราะว่าหุ่นแต่ละประเทศก็สะท้อนถึงวัฒนธรรมของแต่ละชาตินะครับเพราะฉะนั้นงานนี้รวมเอา สิบสาม ชาติมาไว้ด้วยกันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็น่าชมมากที่สำคัญครับมีเวิร์กช็อปให้ทำด้วยนะครับมีการสาธิตด้วยนะครับแล้วก็มีโชว์ด้วยดังนั้นเนี่ยในงานเนี่ยเปิดตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด นี้คนที่มาวันธรรมดาครับ วันธรรมดาที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับแต่ถ้าใครมาเสาร์อาทิตย์เปิดไปจนถึงห้าโมงเย็นเลยนะครับที่นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับเดินทางก็สะดวกนะครับดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับโดยเฉพาะยิ่งครอบครัวมีลูกๆนะครับหรือว่าอาจจะไม่มีลูกแต่ว่าอยากลองมาดูเทศกาลที่สวยๆแล้วก็มีของดีๆมาโชว์จากต่างประเทศหลายๆชาติด้วยกันก็ขอเชิญชวนครับเทศกาลหุ่นโลก สองพันยี่สิบสี่ Harmony World Puppet Innovation Festival สองพันยี่สิบสี่ ครับที่อพวช รังสิตคลองห้าครับ